สวยเนาะ ละอองน้ำเขาเยอะมากๆเลย ผมผมนี่เปียกไปหมด
I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have.
Was it all just a dream, just all in my
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ปุ่นอยู่ที่ chiangmai แล้วนะคะ ก็ตอนนี้เช็คอินเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว จะเป็นด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลย เป็นที่พักแบบเต็นท์ จะบอกว่าที่พักที่นี่วิวดีมากนะคะ จากรีสอร์ทของเราเนี่ยมองไปจะเห็นน้ำตกอยู่ตรงข้างหน้าแบบนี้เลย เห็นน้ำตกตรงนั้นไหม เห็นได้จากที่พักเราเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวปุ่นจะพาไปดูนะคะ ว่าในเต็นท์ที่ปุ่นพักราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคืนเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะคะ
Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move.
เข้ามาด้านในเต็นท์กันแล้วนะคะ ถือว่าเต็นท์เนี่ยขนาดแบบกำลังดี ไม่ได้เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ในนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูด้านในกันว่ามีอะไรในห้องให้บ้าง มีเตียง แล้วก็มีทีวี มีแอร์ให้นะคะ แล้วก็มีโซฟาเล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องปิ้งขนมปังให้ด้วย แล้วก็กาน้ำ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ มีกาแฟโอวัลติน แล้วก็มีขนมปังให้สำหรับปิ้ง แล้วก็มีราวแขวนผ้าแบบนี้ เป็นห้องน้ำแบบในตัวนะคะ เต็นท์จะเป็นแบบทรงกระโจมหน่อยแบบนี้เลย ห้องน้ำด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้ มีอ่างล้างมือเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่ห้องอาบน้ำ แล้วด้านในก็จะเป็นโถส้วมอยู่ในนี้ โอเคเลยนะคะ สำหรับราคาพันกว่าบาทนะ
I don't think that I'm being that selfish right now. You said it yourself, you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle
ตอนนี้นะคะปุ่นขึ้นมาด้านบนของดอยอินทนนท์แล้วนะคะ จะบอกว่าด้านในเนี่ยอากาศเย็นแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลย เราจะเห็นว่าจะมีมอสเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่อากาศเขาค่อนข้างชื้น สดชื่นมาก
Now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us, made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust.
มอนขึ้นเยอะมาก ขึ้นตลอดทางเลย สังเกตได้ว่ามันอุดมสมบูรณ์ดีมากๆ เนี่ย ชุ่มชื้นนะคะ แต่คิดว่าถ้ามันหนาวกว่านี้ มันน่าจะชุ่มชื้นยิ่งกว่านี้อีกนะ ด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายบอกเลยว่า จุดสูงสุดจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรนะคะ สูงสุดแดนสยามเลย เป็นจุดที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปเนาะ ขึ้นมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับป้ายนี้นะ ไม่งั้นก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะ
More than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you.
อันนี้เรามาน้ำตกวชิระธานนะคะ เป็นน้ำตกอีกที่ที่สามารถมาได้เวลาเรามาบนดอยอินทนนท์นะ ทางเข้าเขาก็จะมีความแบบคดเคี้ยวเป็นงูนิดนึง อันนี้นะคะปิดประมาณห้าโมงนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบเกือบบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน
More than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. Stardust, stardust. Ooh.
สวยมาก ละอองน้ำเขาเยอะมากๆเลย ผมผมนี่เปียกไปหมด
ทุกคนดูดิ ดูความพุ่งกระจายของน้ำหืมมันถึงมีละอองออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ น่ะ นี่อันเนี้ยน้ำตกวชิรธานเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นน้ำตกแค่หนึ่งชั้นเท่านั้นนะคะ ดูสิทุกคนแค่น้ำตกชั้นเดียวยังแบบว่าละอองน้ำพุ่งได้ขนาดนี้ จริงๆเขาจะมีน้ำตกอีกที่หนึ่งนะคะอันนั้นจะเป็นน้ำตกสองชั้นเนอะแต่ว่าอันนั้นอาจจะเข้าไปชมใกล้ๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ
I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this.
ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีทางเดินเนาะไม่รู้ว่ามันลงไปข้างล่างได้หรือเปล่านะ ตรงนี้ โอ้น้ำเขาแรงมากเลยนะเนี่ยปุ่นว่ามันเป็นน้ำตกที่เล่นไม่ได้นะคะ น้ำตกที่แบบว่าไว้ชมวิวเฉยๆเพราะว่ามีทั้งโขดหิน แล้วก็น้ำแรงมากๆเลย จากจุดนี้นะคะต้องบอกเลยว่า happy มากๆที่แวะนะคะ สวยมาก สดชื่นมาก เปียกมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นต่อนะคะ จริงๆอยากหากาแฟกินนะ เดี๋ยวจะลองดูจริง ๆ มันมีกาแฟที่นึงนะคะ วิวสวยด้วยแต่ว่าตอนนี้เขาปิดหมู่บ้านไปเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นช่วงโควิดเนาะก็เลยเข้าไปกินไม่ได้เสียดายมากๆนะคะ เดี๋ยวปุ่นจะไปลองหากาแฟแถวนี้กินดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนเปิดบ้าง เดี๋ยวตามไปกันค่ะ น้ำตกอีกที่นะคะ ชื่อว่าน้ำตกสิริธานเนาะอันนี้จะเป็นทางลงไปนะคะ เขาบอกว่าให้เดินลงไปอีกหนึ่งร้อยเมตร อันนี้เป็นน้ำตกสิริธานนะคะ เขาบอกว่ามันก็จะเป็นน้ำตกที่มีขนาดสองชั้น มีขนาดใหญ่เนาะแต่อันนี้เราจะเข้าไปดูใกล้ๆแบบอันเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ เราก็จะดูได้จากระเบียงตรงนี้เนาะ ก็จะเห็นจากไกลๆ แล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่าต้นไม้มันขึ้นปกคลุมเยอะมากๆ มีทั้งต้นไม้ใหญ่มากๆแบบนี้นะคะ นี่สูงมาก แล้วตรงนี้จะร่มรื่นมากๆเลย เป็นป่าไปหมดเลยนะคะสำหรับตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากๆเลย
ถึงแล้วนะคะ ร้านกาแฟอีกที่หนึ่งวิวดีมาก
ถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ จะบอกว่าวิวดีมาก ราคากาแฟหลักสิบนะ แต่ว่าวิวหลักล้านจริงๆ อยากให้ดูข้างหน้าสวยมากๆเลย เห็นตรงนี้ไหม มันเหมือนมีหมอกจางๆบนเขาเนาะ อากาศดีมากๆเลย แล้วตรงนั้นนะคะ ก็คือน้ำตก อ่า ของเราได้มาแล้วนะคะ มีกาแฟ และอันนี้เขาบอกว่ามันชื่อว่าชามหัศจรรย์นะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องชิม ส่วนอันนี้ก็เป็นเค้กนะคะ น่าจะเค้กแมคคาเดเมียเนาะ อ่ะ เดี๋ยวกินเลยดีกว่า นี่จะบอกว่าวิว วิวสุดยอดมากทุกคน สวยมาก ตรงนี้ก็คือเป็นน้ำตกนะ ที่เราเห็นจากหลังที่พักเราเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมข้างในมันจะเป็นชาสดนะคะ มันจะไม่ใช่ชาดำๆแบบที่ทุกที่เรากินกันเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ เขาบอกว่ามันชื่อเจ็ดใบชามหัศจรรย์ น่าจะรวมชาเจ็ดชนิดไว้ข้างใน เดี๋ยวชิมก่อน กลิ่นมันหอมๆแบบสมุนไพรสมุนไพรหน่อยนะ มีความเย็นๆนิดๆนะคะ แล้วก็หอมแบบพืชๆหน่อย ก็สดชื่นดี เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ
This is our time. Ooh, yeah, yeah. This is our time. Yeah. Soul chaser, you turn me on. Groove is your true nature, and it never gets hot enough for ya. You've been enchanting this heart of mine for the
ตอนนี้นะคะเป็นตอนเย็นแล้วนะ จะบอกว่าตรงเขาๆช่วงนั้นเห็นไหม มันเริ่มมีหมอกปกคลุมเขาแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆ พระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้ว แสงสวยมากเลย
ด้านข้างหลังที่เราเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทข้างๆเนอะ อันนี้เขาจะเน้นความเป็นแบบเต็นท์ๆหน่อย ก็บรรยากาศดีเหมือนกัน จะบอกว่ารีสอร์ทที่นี่เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ แต่จะเป็นสไตล์แบบเต็นท์ๆ แล้วก็มีแบบเป็นห้องก็มีนะ คือถ้าเกิดว่าอยากจะนอนพักบนดอยอินทนนท์เนี่ยก็ขับขึ้นมาได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่ามีรีสอร์ทมีที่พักเยอะแยะเลยเนาะ ก็ walk in เข้ามาดูว่าที่ไหนเขามีให้พักบ้าง มีหลายที่มากๆเลยค่ะ แต่จะบอกว่าที่ที่ปุ่นพักเนี่ยบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าเขาจะมีวิวสวนตรงนี้ด้วยเนาะ เริ่มมืดแล้วนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆ แต่ว่าอันนึงที่แบบไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม ตอนนี้มันบินว่อนรอบตัวปุ่นไปหมดเลยนะคะ ยุงที่นี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่ยังกับช้าง โอ้ยเนี่ย เต็มหน้าเต็มตาเลยนะคะ ก็ตกเย็นนะคะ ปุ่นสั่งหมูกระทะไปด้วย ไม่รู้ว่าจะได้นั่งกินแบบสงบไหม เพราะว่ายุงนี่แบบ หืม ยุงที่นี่ดุมาก ไล่ยังไม่ยอมจะไปเลยนะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินหมูกระทะก่อนนะคะ มื้อเย็นแบบนี้ต้องหมูกระทะนะคะ นี่เราได้มาแล้วทั้งชุดนะคะ อันนี้จะเป็นชุดใหญ่นะ ราคาหกร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง ในนี้จะมีเบคอนนะคะ แล้วก็มีหมู มีไก่ แล้วก็มีพวกเต้าหู้ต่างๆนะ มาสองถาดเลยเยอะมาก คุ้มนะ หกร้อยบาท แล้วก็มีเซตผักด้วย โอ้ ไม่รู้ว่านี่คือหมอกป่ะนะ แต่น่าจะหมอก เยอะเลย สวยอะ นี่ เริ่มขึ้นแล้ว
Hey babe, look what a hole I am in, I am in. Mm. I try not to think too much about what might have been, might have been. How nice if I just could let you in, let you in. Mm. I know you could be my remedy, remedy. How long will you keep dry? I know it's not, babe, it's not Not easy. I guess deep down inside, I knew you could be, be my remedy.
อา ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหม เป็นลูกๆอย่างนี้เลย เนาะ เอ้ย ลูกๆแบบนี้เลย เหมือนฟ้ามันเริ่มเปิดมากขึ้นนะคะ พอมันเริ่มสว่างมากขึ้นเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่ตอนนี้เริ่มแบบเฮ้ยสวย สวยเลย อืม แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าในคลิปอะมันจะสวยเท่าที่เราเห็นตาเปล่าด้วยตาเราหรือเปล่า เพราะว่าตรงหน้าเนี่ยสวยมากๆเลย สวยอะ เอ้ย เหมือนไข่แดงเลย
Hey babe, look what a hole I am in, I am in. Mm. I try not to think too much about what might have been, might have been. How nice if I just could let you in, let you in. Mm. I know you could be my remedy, remedy. How long will you keep dry? I know it's not, babe, it's not easy. I guess deep down inside, I knew you could be, be my remedy.
โอ้ ตอนนี้ฟ้าเปิดเต็มๆแล้ว สวยมากๆเลยค่ะ วิวตรงนี้คือแบบเจ๋งอะ ไม่ต้องเข้าไปข้างในก็แบบได้วิวดีๆได้นะ ตอนแรกคิดว่าฟ้ามันจะไม่เปิดเนาะ พอมันเริ่มสว่างฟ้ามันก็เริ่มแบบเคลียร์ใสขึ้นนะคะ เห็นพระอาทิตย์เต็มลูกเลยตอนนี้ คือแบบแสบตามาก จุดที่อยู่ตรงนี้นะคะ คนเขาก็มาถ่ายรูปกันเยอะเลยเหมือนกันนะ เพราะว่าเนี่ยมันก็สามารถเห็นหมอกแล้วก็ฟ้าเปิดๆแบบนี้ได้เลย
Mm, you could be, be my remedy.
อ่ะตอนนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูกันแล้วนะคะ ว่าพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้แล้วเลย ก็ฟินดีนะคะ อากาศวันนี้นะคะ ก็คือเย็นๆนะ ไม่ได้ถึงกับหนาว แต่ก็รู้สึกว่าเออแฮปปี้ที่ได้ขึ้นมานะคะ โดยรวมก็ชอบมากๆเลยนะ สำหรับวิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ สำหรับตอนนี้ก็คิดว่าคงจะปิดคลิปที่ตรงนี้เลย เพราะว่าน่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเดินทางพอสมควรเลย เดี๋ยวรีบกลับก่อนละกัน หวังว่าหลายๆคนจะชอบคลิปในครั้งนี้นะคะ มาถ่ายดูนะว่าที่เที่ยวบนดอยอินทนนท์มีอะไรบ้าง ซึ่งเหมือนว่าที่เที่ยวเขาเยอะนะ แล้วก็น้ำตกสวยมากๆ ชอบมากเลยค่ะ ก็ยังไงอย่าลืมติ๊กกระดิ่งที่ช่องไว้ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีลงอะไรใหม่ๆเนี่ย จะได้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบา ย
If I gave you my heart, you could tear it apart. Mm. And if